ผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สั่งตำรวจไซเบอร์รุดสอบหลานสาวแสบค่ะลักเงินในบัญชียายไปเล่นการพนันออนไลน์สล็อตจนเกลี้ยงบัญชีเพื่อขยายผลจับเว็บพนัน ซึ่งหลานสาวนะคะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะรู้สึกสำนึกผิดอยากขอโทษยายและจะไม่ทำอีกความคืบหน้ากรณีดังกล่าวค่ะพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ได้สั่งการให้ชุดคณะทำงานสอบสวนปากคำนางสาวเกศิรินอายุ 27 ปีผู้ต้องหาลักทรัพย์ที่ผูกแอปพลิเคชันธนาคารกับเลขบัญชีธนาคารของยายและนำเงินไปเล่นการพนันออนไลน์ค่ะเพื่อสอบสวนและปราบปรามเว็บไซต์พนันออนไลน์ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยนางสาวเกศิรินได้ให้การว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะตนเองนั้นได้รู้จักเว็บไซต์พนันออนไลน์จากการพิมพ์ค้นหาทาง Google ว่าเล่นพนันหาเครดิตฟรีออนไลน์จากนั้นก็ได้เข้าไปเว็บการเล่นพนันรูปแบบสล็อตตนเข้าไปเริ่มต้นตั้งแต่100 บาทไปจนถึง 100,000 บาทมีทั้งได้และเสียโดยได้มากที่สุดคือ 60,000 บาทแต่พอเล่นเสียตนก็อยากได้คืนก็ทุ่มเงินเล่นมากขึ้นและเสียหนักขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์จนเงินหมดเกลี้ยงบัญชี 750,000 บาทค่ะภายในเดือนเดียวจึงไม่กล้าบอกยายซึ่งจากการสอบสวนนางสาวเกษรินให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างดีจนสามารถทราบชื่อเว็บพนันออนไลน์ซึ่งจะต้องตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศและการโอนเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารของใครเส้นทางการเงินดังกล่าวมีใครบ้างจะได้สืบสวนรวบรวมหลักฐานพยานเพื่อนำไปสู่การขออนุมัติหมายจับเพื่อดำเนินคดีกับเจ้าของเว็บพนันดังกล่าวคาดว่าจะเข้าจับกุมได้ในเร็วๆนี้ค่ะ